คุณเคยคิดไหม ว่าเรื่องดวงเนี่ยจะมีผลกับชีวิตคุณ จริงๆ ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกนะ
ไพ่บอกว่า แก จะได้แฟนเป็นเพื่อนสนิท อะตรงอะดิ
แค่เนี้ย
ก็แค่เนี้ยแหละ
โอ้ยนึกว่าจะแม่นเพื่อนสนิทก็มีอยู่แค่แก๊งชะนีสตรีวิทย์เนี่ยแหละจะมีฟงมีแฟนอะไรวะ
เฮ้ยฝนเสร็จยังเนี่ยเร็วๆดิ
อ๋อเออเออเอออุ้ยนี่ก็เล่งอยู่ได้
แก เป็นใครอะ
อ๋อนาดไง เพื่อน เพื่อนเพื่อนสนิท
ยังไม่รู้อะไรบ้างเลย
ก็นั่นแหละค่ะคือนาดเนี่ยอยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่ป ห้า แล้วมันก็เป็นเพื่อนผู้ชายคนเดียวของเรา
พอมหนึ่งก็สอบติดเข้าโรงเรียนครับผมเข้าสาธิตปทุมวันเขาไปอยู่สตรีวิทย์ก็เลยโอกาสได้เจอก็น้อยลงปกติผมก็ไม่ค่อยชอบชวนใครไปไหนชอบไปเที่ยวคนเดียวแต่ว่าผมก็นึกถึงเขาตลอดชอบโทรไปชวนเขาไปดูหนัง ดูมาดากัสการ์แล้วกันเนอะ
ไม่เอาอะจะดูฉลง
ตัดปัญหาแยกกันดูแล้วกันจบ
ก็นั่นนะคะจะชวนมาทำไมวะเปลืองค่ารถเมล์ออกจากบ้านปะ
ก็กวนตีนเพราะว่าเหมือนอยากได้ความสนใจจากเขาประมาณนั้นคือถ้าไม่ชอบใครไม่เข้าไปกวนตีนหรอกพอมปลายปุ๊บเราก็นัดเจอกันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับเป็นครั้งแรกที่แบบเหมือนไม่ได้เจอกันนานมากผมก็เลยตัดสินใจนั่งสายห้าหนึ่งหนึ่งจากบางนาเพื่อไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าพี่สาวผมยังถามว่าจะไปไกลนั้นทำไมแต่ผมก็แบบต้องไปเดทนี้ต้องไปก็เลยแบบไปเจอกันก็ปิ๊งหลังจากนั้นก็เลยแบบจีบจีบมาตลอด มีแกนี่ก็ดีเหมือนกันเนอะเหมือนมีโตชิบ้าเลย
เดี๋ยว นี่คือแกว่าเราเหมือนตู้เย็นเนาะ
ไม่ใช่ก็นั่นไง โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
<laughs> เออก็รู้แล้วแหละว่าเขาแบบอาจจะแบบเริ่มจีบเราอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะก็มีแบบหยอดหยอดบ้างใช่ไหมคะ
ผมก็เลยตั้งแบบเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อจะให้รู้สึกว่าแบบเรามีอะไรมากกว่าความเป็นเพื่อนกันก็เลยแบบจันทร์พุธศุกร์เงี้ยคือผมอาจจะไปหาเขาที่โรงเรียนอังคารพฤหัสเขาต้องมาเจอผมที่สยาม
ก็ไปไปมามาหากันอยู่ประมาณแบบสองสามเดือนได้เลยนะ
พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วผมก็เริ่มแบบแซะอังเขาแล้ว
ก็วันนั้นชวนกันไปเดินวังหลังค่ะแล้วเขาก็แบบมาด้วยเหมือนประมาณว่าเป็นแบบเดทแรกของเราที่แบบไปนอกสถานที่
ผมก็สไลด์นิ้วก้อยอันสั้นๆของผมเข้าไปในมือเขา แต่คือด้วยความขนาดที่มันสั้นมากมันก็เลยแบบหลุดอยู่หลายรอบมากจนแบบเขารู้ตัว
ถ้ารู้จักนาฏนะคะจะรู้ว่านางเป็นคนนิ้วก้อยสั้น ด้วยความที่นิ้วก้อยสั้นพอมาเกี่ยวก้อยปุ๊บอะเดินเดินอยู่ก็แบบหลุด ต้องพยายามแบบเกี่ยวใหม่จนแบบเอ้ยเรารู้ตัวว่าแบบเอ้ยทำไรอะ จนแบบผ่านไปสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือมันถึงทางตันแล้วอะ
ฝน ก็ว่าเราเจอกันบ่อยไปวะ ลองห่างกันสักพักไหม ลองห่างกันสักพักไหมสักพักไหม ลองห่างกันสักพักไหมสักพักไหมสักพักไหม
เออดีไม่รู้จะเจอกันทำไมทุกวันรำคาญอีเก็บรอด้วย
ก็หลังจากนั้นก็ไม่เจอกันเลยแบบหายไปเลยไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลับไปมีชีวิตปกติก็อยู่กับเพื่อนเที่ยวเล่นกับเพื่อน
คือผมก็ดูโทรศัพท์ตลอดเลยทุกวันแต่คือก็ไม่กล้าโทรเพราะว่าไม่กล้ากลืนน้ำลายตัวเองแต่สุดท้ายก็เขาไม่ง้อง้อเองก็ได้วะก็เลยโทรไปว่าแบบนี่จะหายไปจริงๆใช่ไหม
เราก็แบบอ้าว อะไรงงก็ตัวเองเป็นคนพูดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเข้าลูปเดิม
แต่อันนั้นก็เป็นแบบเหมือนครั้งเดียวที่คิดว่าจะหายไปจากชีวิตเขานะครับ คือมันเหมือนแบบพอไม่มีเขาเหมือนชีวิตผมอะไรแบบขาดหายไปสักอย่างประมาณเนี้ยครับ คือจินตนาการชีวิตที่แบบ <laughs> ไม่เหมือนไม่มีเขาไม่ออกแล้วอะครับตอนนี้ว่าแบบสิบยี่สิบปีถ้าผมไม่มีเขาผมจะแบบทำยังไงกับชีวิตประมาณเนี้ยครับ
ผ่านไปกว่าแบบแปดปีก็รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่มันเห็นชัดในตัวนาฏเลยอะคือนาฏเป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลายแล้วคือเขาเป็นคนแบบให้ความสำคัญกับฝนเสมอฝนจะติดอะไรมีปัญหาอะไรโทรหาเขาสิ่งที่เขาทำอยู่เขาจะวางและทำให้ฝนก่อนเลยอืมหรือว่าแม้ในขณะเดียวกันคือเหมือนเหมือนแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือเวลาเราแบบท้อใจอะไรอย่างเงี้ยนาฏก็จะบอกว่าแบบ เอ้ยฝน แกลองแบบ หันมาดูข้างๆดิอ่ะฝนก็แบบมองตามเขาก็แบบเหมือนแบบจับจับมืออย่างเงี้ยว่าแบบอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเราจะไม่ได้อยู่กับแก แต่ก็คืออยากให้แก เห็นนะว่าแบบมองมาที่ไหล่ ว่าแบบ เออมีหนูอ่ะนั่งอยู่บนไหล่ของของแกเสมอ ไม่ว่าจะแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แกแบบนึกถึงเราเป็นคนแรกเพราะเหมือนเราอ่ะก็ยินดีที่จะแบบไปหาแล้วก็ช่วยเหลือแกแบบเป็นลำดับแรกเหมือนกัน ค่ะ
ก็ อยากจะบอก แกนะอีลาว่าที่เราคบกันมาได้นานขนาดนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญคือเป็นเรื่องกับการที่แบบเราปรับตัวเข้าหากันตลอดแบบ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าแบบ เราจะบังเอิญ ปุบปับแล้วแบบรักกันหรือเข้ากันได้ต่อไปในอนาคต เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็อยากให้แบบแกใจเย็นๆแล้วก็ฟังเหตุผลที่เราอธิบายแล้วเราก็จะทำเหมือนกันขอบคุณที่แบบ รักครอบครัวเราเหมือนครอบครัวตัวแกเองแล้วก็ เราก็ จะรักแกคนเดียวอย่างนี้ตลอดไปนะเราก็จะดูแลแกอย่างนี้คนเดียวตลอดไปแล้วก็สิ่งที่ทำให้ทุกวันนี้ไม่ใช่มองว่ามันเป็นหน้าที่แต่มองว่าแบบ เราอยากทำอะไรให้คนที่เรารักมากกว่า แล้วก็มีชีวิต แบบหลังแต่งงานจากนี้มีความสุขไปด้วยกันนะ
ขอขอบคุณที่แกแบบ อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราแบบมาตลอดคือผ่านอะไรกันมาแบบมากจริงๆคืออยู่การเรียกได้ว่าตั้งแต่น้ำหนักสี่สิบแปดยันเคยแบบแปดสิบก็มีมาแล้วอืมแต่ก็แกก็ยังแบบอยู่ข้างกันเสมอมา ขอบคุณที่แกแบบคอยเป็นคนที่สนับสนุนเราทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรคือแกจะยึดเราแบบเป็นหลักเสมอ เรายังจำได้ดีกับที่แบบแกเคยบอกว่า เออเวลาแกจะตัดสินใจทำอะไรอะฝนแกทำไปเลยแกไม่ต้องนึกถึงเราพอแกรู้นี่ไม่ว่าแกจะตัดสินใจทางไหน แกจะมีเราแบบ ไปพร้อมกับแกเสมอ คือแบบเรายังจำได้ดีซึ่งเราแบบขอบคุณแกมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเราดีใจมากๆที่แบบเฮ้ยมีแกอยู่แบบข้างๆเราแล้วอยู่กับเราอย่างเงี้ยตลอดไป แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่แกแบบดูแลเรามาแบบโดยดีตลอด ดีมากๆเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ ขอโทษที่บางทีแบบ เราชอบดุแกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบไม่ค่อยอ่อนหวานกับแกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแกก็รู้ใช่ป่ะว่าจริงๆคือเราก็แบบรักแกนะเว้ยแล้วก็แบบหวังดีกับแกมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต่อจากนี้ไปก็อยากจะบอกแกว่าก็จะพยายามแบบ เอออ่อนหวานมากขึ้นเป็นผู้หญิงมากขึ้นแล้วก็ดูแลแกให้ได้ดีเหมือนกับที่แกดูแลเรามากขึ้น เรารักแกนะ